ขอคุยเรื่องเสื้อหน่อยได้ไหมเนี่ย อันนี้เป็นชุดยูนิฟอร์มผมนะครับ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งนั่งทำงานในรถ น้องเขาก็มาเตือนนะครับแล้วก็พี่ได้เวลาเล่นละเราก็คว้าเสื้อมาใส่นะครับก็เรียบร้อยก็เดินลงรถกำลังจะไปเล่น น้องบอกพี่เจ้าของร้านเขาขอเลื่อนเวลานิดอ่ะไม่เป็นไรเดินกลับรถ มานั่งแล้วก็ถอดเสื้อออกนะครับทำงานต่อ สักพักน้องพี่ได้เวลาละเราก็หยิบเสื้อมาใส่ ไอ้ตอนถอดเนี่ยมันมันก็ไอ้ข้างในไปอยู่ข้างนอกข้างนอกไปอยู่ข้างในลืมดู พอใส่ปุ๊บมันก็เอาข้างนอกมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เล่นไปสองเพลง เล่นไปสองเพลงก็คนก็ถ่ายรูปมันใหญ่เราก็เอ๊ะมันทำไมวะ สักพักหนึ่งน้องมากระซิบบอก พี่ผมลืมดูไป พี่ใส่เสื้อกลับตะเข็บ โอ้โห เรากำลังโซโล่แบบมีความสุขอยู่อะ บอกมึงบอกกูทำไม ไม่บอกก็ก็ไม่รู้อยู่ดีเราก็ผ่านวันนั้นไปอย่างสบาย นะครับ ก็นึกว่าเรื่องจะจบแค่นี้ เมื่อไม่กี่วันนี้เอาอีกแล้ว อันนี้แฟนผมเองเลยล่ะนั่งอยู่ในรถปู เอาไอ้ที่หนีบผมผู้หญิงอะ สีสันก็แบบบอกเลยว่าผู้หญิงแน่นอนไอ้ที่หนีบผมก็ว่าที่หนีบต้องเยอะแยะไม่หนีบมันหนีบข้างหลังเสื้อเราอย่างเงี้ย แล้วเสื้อมันแขวนอยู่ไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็หยิบมาใส่อย่างเงี้ย ก็เล่นไปสองเพลงเหมือนกันน้องมาบอกอีกผมลืมดู
ก็เลยเลิกไปเลยอย่างเงี้ย
เอ๊ะเราให้เขามายืนทำไมเนี่ย นะเล่นดีกว่านะ
เบสกับกลองเนี่ยพี่พี่เขาก็เป็นผู้นำพามา เอ่อคือเขา เขาตัดสินใจเองทุกอย่าง
อ๋อ ก็บอกแล้วเป็นพี่ ไม่แกล้งน้องแล้วจะแกล้งใครหรอก